สวัสดีครับวันนี้มาอยู่อันปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดูรถอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูไว้พร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เจ้า SUZUKI SWIFT นะครับ 1.25 GLX นะครับตัวรองท็อปเลยนะฮะรถปี 2014 นะครับสวยมากนะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับรถปี 2014 นะฮะแต่สภาพยังแบบนี้อยู่นะผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะอยากจะออกอีโคคาร์สักคันหนึ่งนะครับแนะนำเลยนะครับเป็นคันนี้นะครับถูกใจแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นสีขาวเดิมโรงงานทั้งคันนะฮะหลอดไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆนะครับไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยขนแมวนะฮะใหม่มากนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสเกิร์ตรอบคันนะฮะแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นแบบลายรังผึ้งนะครับเป็นเหลี่ยมๆลงมานะครับแล้วก็มีโลโก้ซูซูกินะครับเป็นโครเมียมให้นะครับ รูปลักษณ์นะฮะมันจะออกโค้งมนนะครับทำให้ตัวบอดี้รถเนี่ยมันดูใหญ่มากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 หรือว่า Gen 3 นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์แบบนี้อยู่นะฮะมันก็คือความสวยของเขาในอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับเรามาดูสภาพด้านข้างกันบ้างครับสำหรับด้านข้างนี่นะฮะเริ่มที่ล้อแม็กกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 16 นะครับพร้อมกับยางอันนี้ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับเป็นปี 2020 แล้วนะครับส่วนลายแม็กเนี่ยถ้าเกิดไม่ชอบลายนี้นะเป็นล้อลอยมันก็แล้วแต่รสนิยมของลูกค้าแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะฮะเดิมๆแบบนี้มันก็ดูหล่อดูเท่ดีนะครับรถบ้านนะครับแอบซิ่งๆหน่อยนะฮะหรือว่าอยากได้เป็นลายอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลายไหนก็แล้วแต่นะครับ request มานะครับขอบ 15 ขอบ 16 ขอบ 17 นะครับอยากได้แบบไหนนะครับมาเลือกกันเลยนะฮะอันนี้ผมแถมให้ไปเลยนะครับถ้าเกิดดูจากคลิปนี้นะครับแคปคลิปนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับสวยเลยสเกิร์ตข้างนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครบเลยนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับ สวยนะฮะแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรองท็อปเนี่ยเดี๋ยวออปชั่นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับเราดูสภาพภายนอกกันก่อนนะฮะสำหรับล้อหลังก็เหมือนกันนะครับทั้ง4ล้อนะฮะอยากได้ลายไหนเนี่ยเดี๋ยวก็มาเลือกเอาที่ร้านได้เลยนะครับมาคุยตกลงกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าที่เครดิตดีนะใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะฮะมาดูสภาพนะครับมาดูช่วงล่างมาดูเครื่องมาดูเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับรถอีโคคาร์นะครับมาทดลองขับก่อนได้นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถทุกคันที่ผมมารีวิวนะถ้าเกิดผมไม่ขับเองแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ดีจริงนะครับไม่เอามาขายแน่นอนนะฮะรับประกันเลยว่ารถที่ร้านทุกคันนะครับรถทุกรูปแบบทุก segment นะครับสวยเท่ามือหนึ่งนะครับการันตีเลยนะว่ารถทุกคันนี่นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับเรามาดูสภาพด้านท้ายกันบ้างสำหรับด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแบบรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังให้มากันด้วยถึง2จุดนะครับแล้วก็สเกิร์ตกับสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกตรงที่3นะครับครบหมดเลยนะครับรถแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยนะครับเราทำมากี่คลิปกี่คลิปแล้วก็แล้วแต่นะครับเราจะลืมตรงนี้ไปไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดช่องสัมภาระดูกันหน่อยนะครับ ทุกคันนะฮะเราต้องเปิดดูนะเพราะว่าอยากจะให้เน้นถึงความ คุณประโยชน์ของมันด้วยนะครับถึงจะเป็นรถเล็กอีโคคาร์นะฮะแต่การเก็บของการบรรจุของนะครับห้องสัมภาระเนี่ยสามารถบรรจุของได้เยอะมากนะครับแล้วก็เบาะหลังสามารถพับเก็บได้นะฮะสะดวกสบายด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบออกต่างจังหวัดนะครับปิกนิก camping นะฮะหรือว่าไปทัวร์กับเพื่อนนะครับเที่ยวสนุกสนุกนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าไปเช้าเย็นกลับนะฮะคันนี้นะครับผมบอกไว้ว่าทั้งประหยัดนะครับแล้วก็แรงไปในตัวด้วยนะครับแรงม้าที่มันได้ออกมาเนี่ยผมรับรองว่าสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะฮะมันก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับถึงว่ารถมันจะดูเล็กๆอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่ารูปโฉมมัน body มันนะดูปราดเปรียวนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดู option ภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับ เรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันบ้างครับสำหรับภายในนี่ก็จะออกเป็นโทนสีดำหมดเลยนะฮะคอนโซลหน้านะครับมีแอร์แบ็กมาให้ถุงลมนิรภัยมาให้ครบทุกจุดนะครับสำหรับคันนี้นะครับคอนโซลกลางก็จะเป็นตัวเล่น CD MP3 นะครับ USB นะครับส่วนแอร์เนี่ยเป็นแบบปรับออโต้แล้วนะฮะออปชั่นก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะกระจกปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับปุ่ม key start ด้วยนะครับสะดวกสบายมากออปชั่นอาจจะมีเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เยอะถึงที่สุดนะครับเพราะสำหรับคันนี้นะครับผมต้องเน้นย้ำอีกทีนึงว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่ว่ารถเนี่ยสภาพมันสวยมากนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยปี 2014 นะครับมาอยู่ประมาณ 90,000 กว่าโลนะครับการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่า 90,000 กว่าโลเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะครับสำหรับปี 2014 นะฮะแล้วก็การดูแลรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเกียร์นะครับเครื่องนะทุกอย่างยัง perfect อยู่ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสะดวกสบายมากขับสนุกนะฮะแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยจะออกแบบมาแบบดูเด่นๆหน่อยนะฮะสะดวกเข้าง่ายมากนะฮะเป็นเกียร์ออโต้แนวตรงนะครับแล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคันนี้นะครับจุดเด่นๆเลยก็เป็นในเรื่องของเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะสภาพใหม่กริปนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยนะฮะสภาพการใช้งานน้อยมากนะครับทั้งเบาะนั่งหน้าแล้วก็เบาะนั่งหลังนะครับและสำหรับคนที่ตัวใหญ่ๆนะครับถามกันมาเยอะมากนะฮะเป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับนั่งก็สามารถสะดวกสบายได้ครับปรับขึ้นปรับลงนะฮะตัวผมใหญ่ก็จริงนะครับแต่ผมสามารถขับได้สะดวกสบายมากนะฮะไม่เมื่อยขาด้วยนะครับ ก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะฮะก็ทั้งตัวภายนอกก็ภายในเนี่ยมันยังดูดีอยู่นะครับรถสภาพพร้อมใช้งานนะสวยมากสำหรับคันนี้นะครับใครได้ไปผมรับรองนะว่าคุ้มมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่อง CVT กันบ้างดีกว่านะครับไป เรามาดูสภาพห้องเครื่องกันบ้างครับส่วนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์นะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ คันหน้าแก้มข้างตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเลขเครื่องนะครับครบหมดทุกจุดนะครับรถสวยมากนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะฮะมาดูรถตัวจริงได้นะครับถ้าเกิดไม่เชื่อตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะเป็นอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นยอดนิยมมากนะฮะ Suzuki Swift นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Minor Change นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว Gen นี้ครับก็ขายดีมากนะครับตัว Minor Change ที่ร้านเราเข้ามานะปี 18 นะครับตอนนี้ ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นดูเครดิตลูกค้าด้วยว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเราไม่ได้มีแค่2คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น gen เก่าหรือว่า gen ใหม่นะครับสนใจแบบ gen ไหนนะฮะเรามาคุยกันก่อนได้นะครับเราสามารถหารถสวยๆให้กับคุณลูกค้าได้แน่นอนนะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Suzuki Swift นะครับ 1.2 นะฮะ GLX นะครับรถปี 2014 นะครับราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ 359,000 บาทนะครับราคานี้นะไม่แพงแน่นอนนะครับเครดิตดีไม่ต้องเสียเงินออกรถนะครับพร้อมดูคลิปนี้มาครับแม็กมาเลือกเอานะครับจะเอาอะไรมาเลือกเอาเลยนะครับเดี๋ยวแถมให้ไปเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรานะกดไลค์กด Subscribe นะเดี๋ยวเรามีรถมารีวิวกันอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ